สวัสดีค่ะพี่น้อง มาหาปลาเด้อมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่เราลงหา ก้อยเบิ่งกี่ได้ไปป่นบ่ ได้ไปป่นบ่พ่อใหญ่ ได้พอป่นบ่มื้อนี้ ฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็แดด พากันมาหาปลาแผ่แข่งแดด นั่น ได้อยู่แม่นบ่ หาแนวใส่ก่อน ได้อยู่ปลาดุก ปลาดุก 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 ได้แล้วปลาดุกตัวหนึ่ง ได้ปลาดุกแล้วตัวหนึ่งเด้อนี่ แดดก็ฮ้อนบ่แดด เขาเอาไปเบิ่นนี้จากแล้วเนาะ ค่อยจังมา ค่อยสิหาหม่องลงก่อน ลงไปถ่าเอาปลาอยู่นั่น
ออกเลยยาย
เนาะ
ปลาค่อ ปลาค่อออก
หาหม่องลงไปเอาปลาก่อน หาหม่องลงก่อนเด้อ มันสั่น มันสั่น มันหาหม่องลงยาก โอ้ ข่อยจะตะลุยไปนี่ติ ตะลุย ตะลุย ตะลุยลงไป ถิ่มรองเท้าลงไปก่อน ตะลุยป่าลงไปเอาปลาก่อนเด้อ พุ่น พุ่นโค้งหนึ่งพ่อใหญ่ พุ่นโค้งหนึ่ง น้ำก็หายากเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก ฮ้อนก็ฮ้อน แนวหาปลา นกมันก็เข้าบ่ได้นะ มันมีกอไม้ คันบ่มีกอไม้ละ โอ้ย นกลง เจ้าน่าจะเอากระวิงมานำเนาะ ข่อยสิลงสอน สาด สาด โอ้ แดดฮ้อนคักว่ะ ฮ้อนจนใจเต้นตุบๆ
เจ็บแอว
เห็นปลาแล่นนำมือบ่
บ่ ก่อน โอ้
อ้าว เป็นไปจังซั่น <laughs> สิได้พอโตบ่น้อนี่เนาะ
จัก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปยังไง
ปลาขาว เด็ดปลาขาวนี่ ตรงไปน้ำคืนเหรอ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยฮ้อนหลาย บ่คอก็ขึ้นไปตายทั่วทีบทั่วแดน เออหมาก็ไล่คุ้มให้ เอา ได้คุ้มป่า <laughs> คือไปเห็นปลาเสียม ค่อยว่าเอากระวิงมาแข่งคือสิดี
โอ้ย โอ้ยหลุดซ้ำ ไปใส่เนาะ โอ้ย ไม้มันหลายคันบ่งมมันบ่ได้
ก็เบิ่งแน่ไม้ไผ่แน่
ต้องงมอย่างเดียว โอ้ อยู่บนใดล่ะ เขาบ่เอาเมียคือบ่เอาผัวมันบ้านน่ะ
นะ
บ้านขวาวนั่นเขาบ่เอาเมียคือบ่เอาผัวมัน
จังค่อยเว้า
ได้ละ ไอ้สาย อุ้ย
จะได้ปนบ่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อุ้ยปูนปูนปูน ปูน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  ปูนก็ได้ต้มขม เนาะ ได้ต้มขมจะ ต้ม
บดแดงก็ยัง
เออย่างตี โอ้พอดีเลย โอ้ยไปไรนั่น
ไปน้ำได้บ่ คือไปจังสัน คือไปจังสัน คือขึ้นไปผุ่นที่แววได้โอ้ยจ้อยน้อยน่ะ
โอ้ยก็นุ่ยเบี้ยวท่วม
หมื่น
นุ่ยเบี้ยวเลยก็
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยหมื่น
ใช้ในความบ่สะดวก โอ้พ่อใหญ่เราบ่ได้พาใครมาหาคอนเทนต์ง่ายๆดอกเด้
บ่เห็น
โอ้ พี่เห็นมาฮอดพี่แล้ววะพี่ เอ๊ะ
จักข่อยก็หมื่น
โอ้ยพี่ แม่นบ่นี่
แม่น
มันคนละตัว สิมาได้เร็วแท้
มันกิ่งลงเนาะ
โอ้ตาย โอ้ยเอาหลุดมือแล้ว
โอ้ได้สามตัว
โอ้ยฝีมือเนาะฝีมือฝีมือโอ้มันต้องสะนะยาย ยายเขาต้องมาสะเอาปลาซิว ปลาซิวมันจะตัวใหญ่
มันติดติดให้บ่ปลาซิวนี่
ๆบ่ ซิวหลอดหมดเลย
นั่นได้หลายตัวเติบแล้ว
เอ้า ปลาขาว
ได้ว่าไข่
ไข่เบิดเลย
จี ปลาขาวนี่มาแต่ทางหนองแม่นบ่
บ่รู้เว้ย
เจ๊จะพ่อปนกับสีเศร้าดูสิปิดคลิป ได้ปนหนึ่งก็เอา
มีปลาขอ
ฮ้อน เอาเลยพี่น้อง ฮ้อนโพด สิปิดคลิปก่อนเด้อ
เออ
เออ ปิดคลิปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
ไว้รอบหน้า